พี่น้องไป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  น้อง ลำไยลำไย ลำไย ดกไหมคะ เอามาเอาน้ำ มาเอาน้ำนะคะมาเอาน้ำ พามาดูลำไย ติดดินเลยเห็นไหมคะนี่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  อยากกินกันมาเด้อลำไยลำไย เป็นปุกเป็นโพเป็นปุกเป็นโพนะเจ้า เห็นบ่เห็นบ่ ติดดินเลยนะพี่น้อง ติดดินเลยติดดินเลย อืม พี่น้อง สวนลำไย อันนี้ อันนี้ อยู่ลำพูนเด้อพี่น้องอยู่ลำพูนเด้อนี่นี่นี่สวนลำไย ลำพูนนะคะ เต็มเลยอันนี้เพิ่นขายเหมาแล้วพี่น้องสวนนี่ ขายเหมาแล้วสามสี่หมื่นอยู่พี่น้องเหมาทั้งสวนแล้วก็ให้คนงานมาเก็บ แล้วเขาก็ให้คนงานมาเก็บเด้อพี่น้องเด้อ ขายเหมาขายเหมา เหมานะคะเหมาเป็นสวนเด้อพี่น้อง อันนี้หญ้าเพิ่นมันตัดไปให้งัวเลยหญ้า เพิ่นเหมาเป็นสวนเด้อพี่น้องเนี่ยบ่ได้ขายเป็น บ่ได้เก็บขายเองเด้อพี่น้อง เก็บขายไม่ไหวค่าคนงาน แพงคนขึ้นพี่น้อง คนขึ้นวันห้าร้อยพุ่นเด้อ คนที่มาเหมาเขาเหมาเข้าโรงงานเด้อพี่น้องเขาเหมาเข้าโรงงานเขาก็ เอาคนงานมาใส่จ้างคนเก็บ เก็บเหมาเด้อพี่น้อง เก็บเหมานะคะ นี่อันนี้บ่มีหน่วยเพิ่นบ่ได้บำรุงเลย นี่ไม่มีหน่วยแต่มันงามพี่น้อง นี่เห็นบ่ สวนติดกันแต่บ่มีหน่วยแปลกบ่พี่น้อง แปลกบ่นี่ สวนติดกันนะคะน่ะแต่ไม่มีหน่วย เพราะเพิ่นบ่บำรุงพี่น้อง เพิ่นเอาไว้ออก นอกฤดู บำรุงออกนอกฤดูนะคะ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ ลืมถ่าย ลืมถ่ายสวนนั่นให้เบิ่งสวนพุ่นออกดีเนาะ สวนพุ่นดกออกดี อันนี้ก็เจ็บไปแล้วนี่เจ็บไปแล้วเด้อพี่น้อง กำลังออกยอดใหม่ แต่เจ็บไปแล้วกำลังออกยอดใหม่ นะคะนะคะ อืม เห็นบ่นี่ ร้อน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 นะคะร้อน แดดร้อนเด้อพี่น้องย่างเอาย่างเอา เนี่ยไม่มีหน่วยนะพี่น้องแต่ใบมันสวย เขาจะเอาออกนอกฤดูเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เอาเอาเอาเข้าไป
จ้า
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
ไป
<laughs>
นี่เยอะแยะ
อืมเยอะแยะเยอะแยะซื้อแล้ว จานด่วนพี่น้องจานด่วนนั่นนั่นนั่น <laughs> จานด่วนนะคะ
นี่นี่มีส้มด้วย
ไม่ถึงบ้านเลยถึงบ้านเลยจานด่วน
ด้านโดน
เออจานด่วนถึงบ้านเลย เห็นไหมคะ
โอ้หนอกำหูเดี๋ยวไปขอไปทิ้งให้เดี๋ยวทองนะ
อืม อืม ไม่ได้ไปเก็บลำไยที่ไหนจ๊ะ
เออ อยู่บ้านเย็บผ้า
อืม <laughs>
มีเขาเก็บลำไยมี
ข้างในอ่ะสวนใครน่ะ
บ้านหลาน
อ๋อในนู่นนะ
ลูกโตโต
อืม
ซอยติดนู่น
อืม
ลงไป
พรุ่งนี้ป้าในก็จะเจ็บมั้ง
เหรอ
อืม
อ๋อเก็บในบ้านครับ
เจ็บในบ้านนะคะ เออ ลุงนันเจ็บเองขึ้นเอง จ้างคนช่วยกี่คนใส่เป็นอีลวงว่ะ
ไหนโลงนะคะ
อืมใส่เป็นอีลวงเพิ่นมีรถอันนี้ดูร่อนอยู่ตรงเนี้ยเขามาร่อนอ่ะ
อ๋อเออมันใกล้ดี
ใกล้ดี
อ่า
เออ
ร่อนร่อน
ร่อนร่อนเก็บเป็นอีลวงอีลวงอืม อ้าวไปไปไปพี่น้อง อืม อันนี้ก็ไม่อยู่อันนี้ก็ไปเก็บลำไยนะคะนี่เขาไปเก็บลำไย เก็บลำไยได้พี่น้อง ไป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  อันนี้คนรวยคนรวยค้าผ้าอันนี้เป็น สวนลำไยเพิ่นก็มีนะพี่น้องเลยนี่คนรวยนะคะ รวยรวย จากไม่มีอะไรนะคะเนี่ย ไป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  แล้วก็ไปแล้วก็ไป เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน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  เข้าบ้านนะคะ เออเกือบตกละ มัดบดีเนี่ย เพิ่นว่าแล้วบ่ฟังเนี่ยเออบ่ตกมันถึงบ่ตกว่ะพี่น้อง เกือบหล่นแล้วเนี่ย มันถึงบ่ตกมันถึงบ่ตกพะนะ เกือบตกพี่น้องเอ้ย เกือบตกเกือบตกเห็นไหม ไปลากเอาน้ำพี่น้อง มันถึงบ่ตกมันถึงบ่ตกถ้าเฮาว่าแล้วบ่ฟังเฮา เนี่ย เราเป็นคน ไปเอาเพิ่นรู้ แล้วมัดให้เฮาก็ เกือบตกแล้วพี่น้องน้อยเดียว เกือบตกแล้วนี่ เขาบอกจะตกจะตกบ่ฟัง เห็นไหม จะตกแล้วจะตกแล้วไม่ฟังไม่ฟัง อืม เห็นไหม อืม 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 ฮ้อนฮ้อน มันร้อนมันร้อนมันร้อน ว้าพี่น้องหนักเด้นี่พี่น้องเอ้ย แฮงผู้หญิงเนาะ แรงผู้หญิง มิฉะนั้นก็ต้องลากต่อ พี่น้อง รถเข็นมันขึ้นบ่ได้ ขึ้นได้อยู่แต่มัน มันต้องวางอ่ะ อันนี้วางบ่ได้ เอาจ้า ไปพี่น้องไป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  ขึ้นมานี่ถึงที่ละ ถึงที่แล้วอ่า มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปพี่น้อง อืม ถึงที่แล้วถึงที่แล้ว เห็นปะ ถึงที่แล้ว กลางวันจะทำกับข้าวเด้อ กลางวันจะทำกับข้าว น้อง มอยมอยเอาว่าแล้วก็ไปว่า